ละกลุ่มให้ สะท้อนสิ่งที่เพื่อนแสดงนะคะ คนละหนึ่งตัวแทนหนึ่งกลุ่มเนาะลองสะท้อนซิว่าสิ่งที่เพื่อนแสดงมามันครอบคลุมในเนื้อในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรม หรือว่าเขาดียังไง เขาต้องปรับปรุงอย่างไรบ้างนะคะ ตัวแทนกลุ่มที่สองค่ะ เชิญ มาสะท้อนผลให้ฟังหน่อยซิสิ่งที่เพื่อนแสดงเป็นยังไงบ้างนะคะ
เชิญค่ะ เอากลุ่มสองอยู่ไสล่ะ
เรากำลังเรียบเรียงเนาะ
อ๋อ
กลุ่มสามกลุ่มสี่ก็
เตรียมตัวเลยนะคะ
เตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของที่แบบแต่ละกลุ่มนำเสนอเสร็จจะต้องสะท้อนผลนะคะ ว่าเพื่อนทำดียังไง หรือว่าต้องปรับปรุงหรือว่า เนื้อหาที่เขาแสดงอะค่ะมันครอบคลุมกับภาษาและวัฒนธรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนั้น
ค่ะเมื่อกี้เพื่อนแสดงนะคะ ก็ขอชื่นชมในเรื่องการใช้เอฟเฟกต์เสียง แล้วก็การแสดงดีมากเลยค่ะ แล้วก็สะท้อนเรื่องวัฒนธรรมก็จะเป็นในเรื่องของคำสัตย์สาบานค่ะ ซึ่งแบบทำให้แบบว่ามี คนในสมัยก่อนมีความเชื่อเรื่องคำสาบานกันมากค่ะ
โอเคค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามมีไหมคะตัวแทนกลุ่มสาม
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอชื่นชมกลุ่มแรกที่แสดงไปนะคะ แสดงได้ดีมากเข้าถึงบทบาทได้ทุกคนสุดๆเลยนะคะ ก็ สะท้อนภาษากับและวัฒนธรรมได้ ลึกซึ้งมากแบบเข้าถึงบทบาทได้ดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กลุ่มที่สี่ ตัวแทนกลุ่มสี่ลูก
ค่ะ เมื่อกี้นะคะเพื่อนก็ได้แสดงถึงเกี่ยวกับความการสาบานค่ะทำให้เห็นว่าคนไทยยังมีความเชื่ออย่างนี้แล้ว อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เพื่อนแสดงออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
กลุ่มที่สองพร้อมไหมลูก พร้อมไหม เมื่อกี้เป็น สิ้นลายหงส์นี่เป็นเรื่องเล่ามาจากไหนนะคะ
ละครช่องแปด
ก็คือเอามาจากละครเนาะแล้วก็เราก็ดัดแปลงใช่ไหมคะบางส่วนบางตอน
เอาแบบว่า ช่วงแบบใจความสำคัญที่แบบว่ามันทำให้จุดพลิกผันของตัวละคร
โอเคนะคะในเรื่องนี้ก็ทุกคนแสดงได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของตัวละครที่ตัวเองได้รับนะคะแล้วก็ การแสดงเนาะ inner ที่เราแสดงออกมาดังนั้นภาษาที่เพื่อนแสดงก็มีทั้งภาษาโบราณอัญญาอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งมีภาษาสมัยใหม่ที่ทรงพลได้นำมาใช้เนาะดัดจริตในสมัยนั้นน่าจะไม่มีคำว่าดัดจริตนะคะหรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่ตัวละครแสดงออกมาผ่านตัวละครแต่ละตัวก็มันก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นละครทั้งหมดเนาะไม่ได้เป็นตัวละครที่มันปรากฏในละครทั้งหมดแต่เรานำเสนอตัวตนของเราออกมาด้วยตัวนี้ขอชื่นชมนะคะในการแสดงส่วนเนื้อหาในการนำเสนอก็ทำให้เห็นว่า ความเชื่ออยู่คู่กับสังคมไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมนะคะที่เคยสอนไปตัวนี้ก็ นำแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วก็ขอชื่นชมในการจำบทของแต่ละคนนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเด็กคงไม่ได้ทำขนาดนี้หรอกจริงๆอะตอนนี้แต่ว่าพอกลุ่มแรกผ่านมาก็รู้สึกว่าเขาทำได้เต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบส่วนรวมต่างๆนะคะ ในการแสดงครั้งที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะก็ขอชื่นชมในการแสดงของพวกเราด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการเป็น ครูเนาะเพราะว่าครูที่ดีจะต้องมีการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ เท่ากับว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วแหละถ้าเราได้ไปสอนจริงๆเราก็อาจจะต้องแสดงให้เด็กดูก่อนว่าการแสดงอย่างนั้นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเด็กเขาก็จะได้ปฏิบัติตามหรือว่าทำตามกับสิ่งที่เราต้องการให้เขานำเสนอนะคะและก็ในเรื่องนี้ก็ขอชื่นชมในเรื่องของการนำผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ในละครเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เห็นลวดลายที่มีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็ทำให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนของแต่ละหมู่บ้านเนาะที่เขามีอัตลักษณ์ลายผ้าที่แตกต่างกัน ตัวนี้ก็ถือว่า น่าจะดีนะคะดีมากๆนั่นแหละแต่ว่าดูกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อรอดค่ะ
กลุ่มที่2น่าจะพร้อมนะลูกเนาะ
แซวเพื่อนได้ไหมคะเวลาเพื่อนแสดง
อ๋อได้ค่ะได้หมดเลย
โอเคค่ะ
คือให้เรามีส่วนร่วมนี่เลยลูกเราอย่านั่งแบบ เงียบอะไรอย่างนี้ให้เรามีส่วนร่วมด้วยกันได้
บิวเพื่อนเอง แซวเพื่อนได้แต่ไม่ใช่การบูลลี่นะเข้าใจไหม หนูไม่เคยบูลลี่นะคะชอบบูลลี่หนู มันบอกว่าไม่อยาก เห็นไหมนะคะหน้ามันต้องของนวล ไม่ได้เป็นกระเทย สาธุบุญและบุญบาปกูเนี่ยมันโกหกเกิดเป็นกระเทย
ไอ้โซ่ เป็นกระเทย
ขอให้ลูกมันเกิดเป็นกระเทยอีกรอบ
เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวรรณคำสุดแสง รหัส 126
สวัสดีครับ กับผมนายหิตวัฒน์นาราช รหัส 201 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติวรดาบุญมารองรหัส 113 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภานิมชื่นรหัส 211 ค่ะ
กีตาร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชนิวรรณศรีเสมอบุญญาฤทธิ์รหัส 122 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพนิดาวงษ์พินิจรหัส 120 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเบญจวรรณหวังผลรหัส 118 ค่ะ ปุญญวีทองเทพรหัส 219 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑารัตน์รหัส 119 ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเรื่องที่หยิบยกมานำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของพิธีการสอนขวัญของชาวอีสานค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีประเพณีหนึ่งที่นิยมทำกันมากนะคะในชาวอีสาน ซึ่งเรื่องที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ จะมีชื่อชุดการแสดงว่าขวัญเอยขวัญมาค่ะค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
วันละค่ะเอายังไม่แสดง มัลติเวิร์ส ชาติที่แล้วเล่นเป็นทหาร
จ้าเอ๋
อุ้ย
ไอ้ท่องเขายังไปเที่ยวงานวัดขึ้นนี่
โอ้ย
ฉันเป็นน้องซอยนั่นอยากไปใส่อายกันสิพาไป
เล่นเป็นเซลล์สุด
ที่ไปเที่ยวกันบ่ให้เขาไปนำเด้อใส่เพื่อนรัก ได้จ้าไปยกเพื่อนรักป้าป้า
ๆเพื่อนรักอีหลีบ่ดี หนักสร้างกันแท้ เสียงอะไร
มามาเดี๋ยวอายถ่ายรูปให้มา
ได้จ้า
หนึ่งสองแค่
โอ้ย
ใส่เบิ่งรูปแน่
กล่องราคาจากแสนเนาะไอ้าย อุ้ยแอบจับมือกันเหรอเมื่อกี้เห็นนะ
โอ้ยฉันเป็นน้องซอยอย่างงามดอกไอว่า
ปากปากเปิด
ไปมันโดนแล้ว เดี๋ยวเวลากลับแล้วไปกลับบ้านเฮา
โอ้ยเที่ยวงานวัดจังหวัดศรีสะเกษแน่เลย accent เวอร์ จั่งใดนี่
มื้อนี้มื้อสันวันดี
หล่อมาก
อากาศก็ดี มันเป็นมื้อที่เฮาสิขอน้องสอยแต่งงาน อกหักบ่น้อเพื่อนกู
ไอ้ทองใส่มาแล้วจ้า ถ้าน้องโดนบ่
โอ้ยบ่โดนดอก อ้ายก็เพิ่งมาคือกัน
มื้อนี้แต่งตัวหล่อแท้น้อ มีหยังอยู่บ่
โอ้ย อันมื้อนี้เนาะ เฮาก็คบกันมาโดนแล้ว อ้ายคิดว่า
ไปใส่เหมือนเดิม
แต่งงานกับอ้ายเด้อสอย
แต่งจ้าอ้าย
อ้ายฮักสอยเด้อ
สอยก็ฮักอ้าย
จนมาพ้อเจ้าคนไข้ เจ้าผู้งามในปานแต้ม อ้ายขอแนมในจากว่า ซอยชุบใจที่เพพัง ลาบ่นางคนคัน สิเป็นไปได้บ่ คันอ้ายสิขอไปเคียงกาย คันเจ้าบ่มีไผ
เอาหยังป้ามาให้หยังนี่ มาขายของ ว้า ผลไม้หลากไม้บ่
ผลไม้ด้วยจ้า ผลไม้จ้า
โอ้ย อันมื้อนี้ผมก็บ่ได้มาซื้อหยังหรอกครับ ผมว่าสิมาบอกซองงานแต่งซื่อๆ ครับ
ว้า
ครับผม ครับ
แต่งงานกับน้องสอยบ่
โอ้ย ออนซอนเพิ่นสิได้แต่งงานเด้
ฮักกันโดนๆ เด้อ
มาซื้อกางเกงในที่ใส่ซองให้ได้หลายดอก
มาซื้อของใช้นี่ล่ะ กำลังสิกลับแล้ว
เอา เป็นหมู่กันบ่ได้ดีกันได้บ่
นี่ครับแม่ มาบอกซองงานแต่งด้วยครับ โอ้ย อย่าลืมมางานแต่งผมนะครับ ครับแม่
ใส่ 20 บ่ได้บ่ลูก แม่บ่มีเงิน เดี๋ยวซอยล้างจาน
แจกข้างล่างไหมคะ
ยกแผงตลาดเลยออก
ไอ้ทอง ไอ้ทอง ไอ้ทองอยู่บ่จ้า
ไอ้ล่ะ มันเรียกยามเช้านี่ เอ้า เอ้า น้องใบหยก มาเอิ้นอ้ายมีหยังน้อ
ไอ้ทอง ใบหยกมีเรื่องอยากสิบอก
ใบหยกเป็น
เรื่องหยังน้อ
คือว่า ใบหยกท้อง
เอ้า เอ้า เรื่องจริงบ่นี่ อย่ามาตั๋วอ้ายเด้ ใบหยก
อีหลีจ้ะอ้าย
เฮ็ดจังไดเนาะบัดที่นี่ เอาจังซี่แล้วเด้อเดี๋ยวไปยกกระบาดไปก่อนเดี๋ยวอ้ายไปขอเว้านำแม่อ้ายก่อนเนาะจังซั่นไปกลับก่อน
เออไอแทงท่องศาสนาแท้ล่ะ
เฮ็ดจังไดดีเนาะบัดที่นี่ ทองเอ้ยมึงเฮ็ดหยังของมึงลงไปวะ โหดมากเถอะมันเอ้ย
อธิบายขยายหน่อยค่ะเป็นคนไทย
มาเถอะ
ไปใส่ล่ะ
แม่แม่ แม่เจ้าอยู่ไสแม่
อีหยังล่ะลูก
เอ้า
เป็นหยังล่ะ
อ๋อแม่ขายกางเกงในว่ามันบ่เมื่อกี้
มาเอิญคักเอิญแน่แท้
อันพ่อมีเรื่องอยากปรึกษาแม่นะครับ
อีหยังสิว่าหยังกับแม่นั่ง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 ก่อนนั่ง
โอ้ย
แม่น่ารักจังเลยแม่น่าสวย
อัน แม่ครับอันท้องไปเห็นผู้สาวท้องครับ
ผู้สาวทอง
ครับ
ผู้ใดทอง น้องซอยบอก
กันนั่นล่ะครับมันบ่แม่น้องสอยนะครับอัน ใบหยกนะครับ
ใบหยก ทองไปเฮ็ดใบหยกทองบอก บักทองมึงก็เฮ็ดแนวนี้ สิแต่งงานกับน้องสอยอยู่แล้วก็เฮ็ดแบบนี้
มื้อนั้นผมเมาอีหลีครับแม่บักก่อนมันตีว่ามันส่วนไปกินเหล้าเลย
ก่อนคือคนนี้ครับโอ้
แม่มันตัวแม่พาผมไปบอกแม่ไปไอ้สอยเนี่ยด้วยครับ
ไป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 
กินเหล้าหลายสุราทำให้ขาดสติ
แม่เบิ้งนี่ข่อยเลยให้ห่างห้างมาโตหลวงใหญ่หนึ่ง
โอ้ยหมานอลูกเนาะโอ้ยเอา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 
ขอนอนอีแม่
โอ้ย
เสียลูกเสียละยาย
เล่นเป็นตัวเองค่ะ
โอ้ยลูกอีห่าไหนมาเบิ่นรถแถวนี้วะหนัวกู
โอ้ยก็รถบักท้องอันนี้มันมาหยังกับแม่มันล่ะสินั่นน่ะ
เอา ไปเพื่อนก่อน
เอาเอาเอามาเงินก่อนมามา
แม่
จ้ามันหยังเอาลูก
สวัสดีจ้าลูก
อัน เธอ
เออว่าจังไหน
เฮามีเรื่องสิเว้านำเธอนำแม่ใหญ่เว้ย
มันหยังอะไรอีนาง
อันใครอะไรกับฟองอะไรจะเชื่อ
สอยอยู่อยู่บ่ บ่อยู่บ่อยู่สอยมันไปหดน้ำสวนผักให้ข่อยอยู่หน้า
อัน เฮามีเรื่องสิเว้านำเธอเว้ย
เออว่าจังไหน
อัน คือบักทองลูกชายเฮานั่นแหม มันไปเฮ็ดสาวทอง
เฮ็ดไผทองเฮ็ดอีสอยบ่ทอง
อัน บ่แม่น้องซอย เป็นน้องใบยกโม่น้องซอยแหม
บ้ามันคือกล้าเฮ็ดจังซี่มันคือมาเฮ็ดลูกกูคักแท้
เดี๋ยว
แม่แม่ได้ยินบ่แม่
เรามีต่อให้เด้อ
แม่ได้ยินบ่
มึงกล้าเฮ็ดลูกกูเสียใจปานนี้เลยบ่เฮ็ดจังซี่ลูกกูเสียลูก ลูก แม่มันได้ยินแล้วได้แม่เอ้ย
เอาเอาของมันมาสัก
ซุ่มสูหนีไปเลยสิไปใส่ไป
แม่แม่แม่ ไก่ไก่ ไก่ แม่
ลูก ลูกตื่นแล้วบ่ ลงมากินข้าวนำแม่ลูก สอยเอ้ย นางสอย เป็นจั่งใดแน่ลูก คือบ่ปากบ่เว้านำแม่เลย
สอยเอ้ย ไคแน่แล้วบ่ลูกหล่าเอ้ย
อีแม่ ลูกมันก็เป็นจั่งซี้ คือบ่ปากบ่เว้านำข่อยเลย
โอ้ย ให้เวลามันแน่ คนมันก็เพิ่งเสียใจมาหมาดๆ นี่
โอ้ย ข่อยอีโตนลูกแม่
เป็นจั่งใด จั่งเบิ่งกันใหม่เนาะ ไป ไป
3 อาทิตย์ผ่านไป
อีแม่ อีนางมันก็บ่ดีขึ้นเลย เป็นหยังมันก็ยังเศร้ายังโศกอยู่จั่งซี้
โอ้ย คันอาการแบบนี้แล้ว คนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อกันว่า ร่างมัน จิตมันหลุด เขาก็ต้องเฮ็ดพิธีสอนขวัญให้กลับคืนมาเข้าร่าง อาการจั่งสิดีขึ้น
เฮ็ดจั่งซั้นบ่แม่ แต่ไปเฮ็ดให้สอยบ่ เพื่อมันสิดีขึ้น
เออ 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 เดี๋ยวแม่สิพาเฮ็ด
ไปแม่ ไป ไป
เพิ่มเสียง
กลับมาขวัญแทนยายเด้อลูกเด้อ
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
ติดถุงเลย
เด้อ บัดนี้ผู้ข้าสิมาสอนเอาขวัญลูกขวัญเต้าเด้อ ครับ เออ มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญนางสอย สมแก้ว ให้เจ้ามาอยู่มั่นคงเหมือนดังภูเขา ให้เจ้าแกร่งเหมือนหิน หมื่นร้อยล้านก้อนกองล้น ให้เจ้าเย็นคือน้ำเจ้าหลวงสาใหญ่ มารร้ายอย่ามาต้อง ให้เจ้าสุขีล้น มั่นคงหมื่นปีเด้อ
ได้แล้วบ่แม่ ได้แล้วบ่ ขวัญอีนาง
ได้แล้ว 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 ขวัญมาแล้ว อ้าว
นางรับขวัญมาเจ็บใจ อีหล่าเอ้ย
จับไว้ดีๆ เด้อ ไปเมือเฮือนเมือซานเฮาก็ได้ ไป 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 ไป
ขายของอีกแล้วบ่
ดอกไม้เด้อจ้า
ผลไม้เด้อจ้า
แม่สอย แม่สอยมาพี้ สิเว้าให้ฟัง
อีหยังล่ะยาย นั่นบักทองมันแจกซองงานแต่งกับอีใบหยก
บ่ต้องไปเบิ่งของมันลูก อัปมงคล
ข้อยอยากไปเบิ่งงานแต่งซุมมัน
สิไปเฮ็ดหยังลูก มันเฮ็ดลูกเสียใจปานนี้ ลูกสิไปหามันเฮ็ดหยัง
พาฉันไปซะแม่
บอกยาก
มาเจ็บใจแฮง ย้อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วลีมันติดฝาลำโพงแล้ว
แม่ขึ้นเสียงตาเนี่ย
จ้า
มาหยังกันเนาะจ้า
มาสอนเอาขวัญลูกขวัญเต้านี่แล้ว
โอ้ย
ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกเทิงเมืองแมน อย่าได้เจ็บปวดแสนโศกาดอกคือน้อง ให้อ้ายเป็นผู้สวน ให้เขาเป็นคนเกี่ยว อย่าได้โง่เหลียวหลังมาเบิ่งน้อง มาเด้อ
อีหลีบ่
เสียบเลย
แซ่บแน่ แค้นก็จะว่า มื้อนี้กินน้ำตามนำเด้อ
แค่นั้น
เอา มานั่ง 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 มานั่ง
ไปนั่ง มา มา
พร้อมกันเด้อบัดนี้ พุทโธรักษา ธัมโมรักษา สังโฆรักษา เจ้าหนีไปหนีมา เมือเฮือนเมือซาน เจ้าอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ป่าอยู่เขา
เบาเสียงลงแน่
ขอให้คืนมาเมือบ้านเมือซอง เออ สาธุ สาธุ เอาฝ้ายมา เอาหาเนี่ย ฝ้ายมา เอามาเยอะ ขวัญเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
แม่ใหญ่เหรอเด้อ บัดท่านี่เด้อ บัดท่านี่ อย่าให้ไปไสเด้อ บัดท่านี่ เออ เอา
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเด้อ
พิธีการสอนขวัญเป็นความเชื่อของคนอีสาน เมื่อมีผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือตกใจเสียขวัญจากการเจ็บป่วยกับเหตุการณ์ต่างๆ จึงทำให้ขวัญออกจากตัว เป็นเหตุให้การเจ็บป่วยหายช้า กินไม่ได้ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ตกใจง่าย ใจล่องลอย คนโบราณอีสานจึงจัดทำพิธีเรียกขวัญของคนป่วย ที่นิยมเรียกว่า สอนขวัญ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ
เลิศ โอ้ยได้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 เอาไปเลย10 10 10 10 10
เอาตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งค่ะพี่จาน
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม นะคะพวกเรานะคะจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็สำหรับการแสดงเมื่อครู่นะคะ ขออนุญาตชมก่อนเลยนะคะว่าสามารถที่จะเรียงลำดับเหตุการณ์ออกมาได้ดีมากนะคะทำให้เราเห็นว่าขั้นตอนแรกนะคะก็คืออ่ะเป็นแฟนกันเนาะพอเป็นแฟนกันเสร็จปุ๊บทีนี้ก็คือเหมือนกับ ทองเนี่ยพลาดไปท้องกับใบหยกซึ่งเป็นเพื่อนของ
ทองค่ะ
อาแทงทอง เฮ้ย
ใบโย
อาใบหยกพลาดบอกเออ <laughs> ใบหยกพลาดไปท้องกับแท่งทองนะคะ ซึ่งจะแต่งงานกับสร้อยแล้วทีนี้ก็คือด้วยความที่ท้องก็เลยต้องยกเลิกงานแต่งของสร้อยไปแล้วก็ไปแต่งงานกับใบหยกทีนี้นี่เราก็จะได้เห็นการแสดงต่อให้เราไม่เคยดูมาก่อน เราจะเข้าใจทันทีเลยว่าตัวละครแต่ละตัวละครนี่สามารถเล่าเรื่องผ่านคำพูดและต่อบทได้อย่างดีมาก อันนี้คือขอชื่นชม เรื่องการใช้ sound ใช้เสียงทำให้เราเข้าใจว่าเพลง มาขวัญเอ้ยมาเหยอะขวัญเอ้ยเป็นทำนองประมาณนี้ใช้การพิณจ้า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  <laughs> แล้วก็เราก็จะได้เห็นวิธีการซ่อนขวัญแล้วก็พิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยนะคะ มีทั้งสองพิธีด้วยกัน ก็สำหรับการแสดงก็ ทำถือว่าทำได้ดีมากค่ะ ชื่นชมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ กลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสาม